The Dew Story. Lao Pai Rue.
สวัสดีครับ ผมดิวเอชข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ อ่า อี พี นี้นะ จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันนะฮะ นะ เรื่องมีอยู่ว่า ระหว่างแรงจูงใจกับแรงบันดาลใจ คุณอยากใช้อันไหนมากกว่ากัน นะ เอ่อ จะว่าไปแล้วเนี่ย จริงๆมันก็ดูว่าไม่น่าจะแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย จากการที่ได้ไปศึกษามานะ ต้องพูดอย่างนี้อีกแล้วนะ จากการที่ได้ไปศึกษามาไปอ่านมาไปฟังนู่นนี่นั่นมา ปรากฏว่า เอ๊ะ มันมีความต่างกันอยู่เหมือนกันนะ คำว่าแรงจูงใจกับแรงบันดาลใจ ผมอยากให้คุณลองคิดสักนิดนึงก่อนที่ผมจะเล่าต่อไปว่า เอ๊ะ แล้วในความคิดของคุณเนี่ย แรงจูงใจกับแรงบันดาลใจเนี่ย มันมีความเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างไหม เราให้เวลาเงียบๆสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ ลองดูนะว่าคุณได้คำตอบให้ตัวคุณเองบ้างหรือเปล่า อ่ะ เงียบแป๊บเดียวพอนะ เพราะว่าถ้าเงียบนานไปเดี๋ยวจะกลายเป็น dead air นะฮะ เอางี้ เอาอย่างนี้ คือผมก็พยายามศึกษานะ ศึกษาในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไปค้นคว้าหาความรู้อะไรมากมายนะ โดยปกติแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบดู YouTube หรือว่าฟังอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ จนเนี่ยแหละสาเหตุที่มาตั้งชื่อว่า The Dew Story เล่าไปเรื่อยก็เพราะอย่างนี้แหละ คือฟังไปเรื่อยแล้วก็มาคิดแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ไอ้สองคำนี้เนี่ยมันมีความต่างกันอยู่ ถ้าคำว่าแรงจูงใจเนี่ย มันมีคำว่าจูงเนาะ มันต้องมีแรงอะไรบางอย่างเนี่ย มาจูงใจของเราให้ไปทำบางสิ่งบางอย่าง และเขาบอกว่าแรงจูงใจเนี่ย พอมันใช้คำว่าจูงเนี่ย มันก็เลยมาจากภายนอกมากกว่าภายใน คำว่าภายนอกมากกว่าภายในหมายความว่าไง มาจากสิ่งแวดล้อมภายนอก มันเหมือนมีตัวกระตุ้นอยู่ข้างนอก ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณไปดู คุณเห็นคนนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ก็อาจจะเกิดแรงจูงใจที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเขา ผมพูดเรื่องที่ง่ายที่สุดและเห็นได้ชัดที่สุดนะ คือเวลาเราไปออกกำลังกาย พอเวลาที่เราไปฟิตเนสนะ เราก็จะเห็น โอ้โห ทำไมคนนั้นมันดูดีจังว่า ทำไมคนนี้มันกล้ามมันชัดเจนจังว่าอะไรอย่างนี้นะ หรือคนนี้ทำไมเออรูปร่างมันดีนะ มันเกิดแรงจูงใจบางสิ่งบางอย่างให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะ ต้องเป็นได้สิเราต้องทำอย่างเขาได้นะมันก็เลยมีตัวกระตุ้นจากภายนอกทำให้เกิดแรงจูงใจที่จะพาเราไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ผลปรากฏว่านะครับโดยส่วนใหญ่นะก็ไม่ใช่ทุกคนนะโดยส่วนใหญ่เนี่ย พอแรงกระตุ้นพอไอตัวกระตุ้นเนี่ย มันค่อยๆหายไป นะครับพอมันค่อยๆหายไปพอเราไม่ค่อยเห็นคนที่มี เอ่อหรือเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เกิดการกระตุ้นและเกิดแรงจูงใจเนี่ย ไอ้แรงตรงนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยเขาบอกว่าแรงจูงใจเนี่ยเป็นแรงที่เกิดจากภายนอก มากระทบกับตัวเราและทำให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง ทีนี้พูดง่ายๆคือถ้าไอ้ตัวที่มาจากภายนอกมันแรงมันลดลงมันน้อยลงมันลดน้อยถอยลงเนี่ยไอ้แรงข้างในเรามันก็ลดลงไปด้วย นะอันนี้คือแรงจูงใจนะครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะ ทีนี้อ่ะตัดกลับมาที่คำว่าแรงบันดาลใจนะ มันก็มีคล้ายๆกันเลยนะมีคำว่าแรงแล้วก็มีคำว่าใจสิ่งที่แตกต่างกันคือคำว่าบันดาล ผมไม่ได้ไปเปิดพจนานุกรมนะว่าบันดาลหมายถึงอะไรแต่ในความที่ไปฟังมาไปดูมาเนี่ยนะ คุณก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคำว่าบันดาลเนี่ยเขาบอกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นแรงที่เกิดจากภายใน นะครับแรงที่เกิดจากภายในเนี่ยเพราะมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าตัวที่แรงที่เกิดจากภายนอกนะคุณอย่าเพิ่งงงนะ แรงบันดาลใจมีความหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่าการที่คุณไปเจอตัวกระตุ้นภายนอกและทำให้เกิดแรงจูงใจ เพราะแรงบันดาลใจเนี่ย สิ่งแวดล้อมภายนอกไม่ได้เป็นคนสร้าง แต่คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาจากข้างในตัวคุณเอง ทีนี้ถามว่าเฮ้ยแรงบันดาลใจถ้ายกตัวอย่างแล้วนึกถึงอะไร ง่ายๆที่สุดเลยนะ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ทำงานนะ คำถามที่ผมมักจะถามตัวเองนะแล้วก็มักจะไปถามคนอื่นแล้วบางคนก็งงๆนะว่าเอ๊ะพี่จะถามคำถามนี้เพื่อนะ ผมมักจะถามว่าเฮ้ย เราทำงานอยู่ทุกวันนี้ไปเพื่ออะไร นะคุณลองตอบดูก็ได้นะ เราทำงานที่เราทำงานอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย เราทำไปเพื่ออะไร ถ้าเราตอบแบบผิวๆ ก็คือเราทำงานไปเพื่อเงิน นะครับเราทำงานเพื่อแลกกับเงินเพราะสมัยนี้เงินมันจำเป็นอะนะ เราไม่ได้ทำงานแลกเพื่ออาหารเพราะเราไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ใน ธุรกิจไม่ได้อยู่ในส่วนของเกษตรเกษตรนะซึ่งจริงเป็นความฝันอย่างหนึ่งของผมนะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยมนุษย์ทำงานอย่างเราทำงานในออฟฟิศทำงานในสำนักงานทำงานในโรงงานเนี่ยเราทำงานก็เพื่อแลกกับเงิน แต่ถ้ามองให้ลึกไปกว่านั้นเราได้เงินแล้วเนี่ยไอ้เงินตัวนั้นมันเอาไปทำอะไร ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองลึกลงไปก็คือเงินต่างๆเหล่านั้นมันมาทำให้ครอบครัวผมเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จริงๆแล้วเนี่ย เราทำงานเพื่อให้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมมีลูกชายอยู่สองคนในวัยที่กำลังแบบประถมอนุบาลอะไรประมาณนี้นะ เราก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากทำให้เขาเติบโตมาเป็นคนที่ดีไอ้เนี่ยมันคือแรงที่มันอยู่ลึกๆข้างในที่ผมพยายามจะบอกว่าอันเนี้ยมันคือแรงบันดาลใจ มันไม่ได้กระตุ้นจากเขานะมันไม่ได้กระตุ้นจากตัวลูก ลูกไม่ได้มาบอกว่าพ่อต้องทำงานให้ได้เงินเยอะๆนะจะได้ไปซื้อของเล่นลูกไม่ได้มาบอกแบบนั้นแต่สิ่งที่เราคิดอยู่ข้างในของเราเองก็คือว่าเฮ้ยเราอยากให้เขามีชีวิตที่ดีเรารู้ว่าโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นทุกวันนะ พูดไปก็เจ็บใจนะครับโลกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็ว มันไม่เหมือนสิ่งที่เราเคยเจอมาในสมัยเด็กๆและเราก็ อยากที่จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้ในสังคมและจริงๆลึกๆลงไปข้างในอีกนี่ผมพูดลึกมากนะในชีวิตผมเลยนะเนี่ย ลึกๆลงไปข้างในที่มากกว่านั้นเราเองเราก็อยาก ดูแลลูกให้เหมือนกับที่พ่อแม่ดูแลเรา มันเลยทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจในการทำงาน และไอ้เจ้าแรงบันดาลใจในการแรงบันดาลใจที่เกิดมาจากลักษณะแบบนี้เนี่ย มันอยู่แบบ นานอะ นานกว่าแรงจูงใจ จะบอกว่าคงทนถาวรผมยังไม่รู้ว่ามันคงทนถาวรไหม แต่มันอยู่กับผมมานานมากแล้ว เรื่องนี้ความคิดแบบนี้ อยู่มาอย่างน้อยเนี่ยสิบปีแล้ว นะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจต่างๆให้ผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นนอกเหนือจากทำงานประจำผมมาทำแฟนเพจผมมาเขียนหนังสือผมมาทำเว็บไซต์ผมไป จัดเวิร์กช็อปทำนู่นทำนี่ทำนั่นจริงๆแล้วมันมีมันไม่ใช่แค่เรื่องลูกอย่างเดียวที่ผมเล่าให้ฟังแต่จริงๆแล้วมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่มันลึกๆอยู่ข้างใน นะครับผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งผมไปจัดเวิร์กช็อปให้กับเด็กนักเรียน ที่เขาอยู่ห่างไกล ที่เราคิดว่านะต้องบอกว่างี้แต่ก่อนเนี่ยผมอาจจะใช้คำพูดว่าเด็กที่อยู่ห่างไกลที่ขาดโอกาส จริงๆแล้วไอ้คำว่าเด็กที่อยู่ห่างไกลที่ขาดโอกาสเป็นสิ่งที่เราคิดซึ่งอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าโอเคผมมาชอบไปจัดเวิร์กช็อปให้กับเด็กที่อยู่ห่างไกลที่ผมมาคิดว่าเขาขาดโอกาสแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ขาดก็ได้นะแต่มันรู้สึกว่ามันเติมเต็ม ข้างใน ว่าเราได้ ช่วยใครบางคน ช่วยคนที่เขาอยากจะได้รับความช่วยเหลือ ไอ้พวกเหล่านี้มันคือแรงบันดาลใจ มันไม่ได้มีตัวกระตุ้นภายนอก ผมไม่ได้ไปแข่งกับใครว่าคนนั้นทำแล้วผมจะต้องไปทำแข่งกับคนอื่น ผมทำ ผมไม่ต้องมาพูดก็ได้ แต่จริงๆอันนี้คือยกตัวอย่าง ผมบางทีเนี่ยผมทำอะไร ผมก็ไม่จำเป็นต้องมาโฆษณา เพราะผมรู้ว่าผมทำอะไรจากแรงที่มันอยู่ข้างในตัวผมเอง จากคำว่าบันดาลใจที่มันอยู่ข้างในตัวผมเองนะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่อยากจะบอกว่าเฮ้ยคำว่าแรงจูงใจกับแรงบันดาลใจเนี่ยมันฟังดูคล้ายแต่มันมีความต่างกัน ทีนี้ถ้าในความคิดของผมคุณต้องเอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ย้ำอีกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันเกิดจากภายในจิตใจของเรา มันเกิดจากตัวตัวของเราเองเนี่ยมันจะอยู่กับเรานานกว่าแรงจูงใจ ถ้าลักษณะของแรงจูงใจก็คือเวลาคุณไปอ่านคำคมทีหนึ่งคุณก็ฮึดขึ้นมาทีหนึ่ง เวลาคุณไปอ่านหนังสือมาทีหนึ่งคุณก็ฮึดมาทีหนึ่ง เวลาคุณเห็นคนประสบความสำเร็จคุณก็ฮึดมาทีหนึ่ง ไอเนี่ยคือลักษณะของแรงจูงใจ ทีนี้อยู่ที่คุณจะเลือกแล้วแหละนะว่าคุณจะใช้แรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจในการนำทางชีวิตของคุณ มันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับโลกนี้นะผมเราเราอยู่ในโลกแห่งการตัดสินว่าอันนี้ถูกอันนั้นผิดมานานพอแล้ว ผมพูดแบบนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าแรงจูงใจมันจะไม่ดี หรือแรงบันดาลใจมันจะดีกว่าแรงจูงใจ มันแล้วแต่ว่าใครจะถูกจริตแบบไหนมากกว่ากัน คุณไปเลือกเอานะแต่สิ่งที่อยากให้มันมีและอยากให้มันเป็นมากที่สุดคือ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นและดีขึ้นกว่าคุณในวันเมื่อวาน เลือกเอาได้เลยฮะไม่ว่าจะแรงจูงใจแรงบันดาลใจเอาที่สบายใจแล้วกันนะ อี พี นี้ฝากไว้เท่านี้ฮะแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งสวัสดีครับเพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ